หมายเลขสี่
ขอให้ผู้ซื้อสลากซื้อสลากแต่น้อยใช้สอยประหยัดไม่อัตคัดเงินทองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเสพติดการพนันและปัญหาทางการเงินอันเนื่องมาจากสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
สวัสดีครับ
หมายเลขห้า เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขห้าไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ต่อไป หมายเลขหก
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน เจ โอ Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
หมายเลขเจ็ด
สำนักงานขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนำเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริง เพราะตามข้อเท็จจริงแล้วนะคะไม่มีใครยอมเสียเปรียบนำเงินรางวัลที่มีมูลค่ามากกว่าไปแลกเปลี่ยนกับการขายต่อที่ได้มูลค่าต่ำกว่าโปรดอย่าหลงเชื่อไม่เช่นนั้นท่านอาจสูญเสียทรัพย์เป็นจำนวนมากค่ะ
หมายเลขแปด
ปัจจุบันมีการหลอกลวงเกี่ยวกับการซื้อขายสลากมากมายนะคะ เช่นอ้างว่ามีเลขหลุดจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือการหลอกลวงบอกใบ้เลขเด็ดผ่านจดหมายหลอกลวงหรือสื่อสังคมออนไลน์ รวมถึงการแอบอ้างว่าสามารถจัดสรรสลากให้นำไปจำหน่าย หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ call center โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 ค่ะ
หมายเลขเก้า
การจำหน่ายสลากเกินราคาถือว่าเป็นการกระทำผิดพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และจะถูกตัดสิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายและยกเลิกการลงทะเบียนผู้ซื้อจองล่วงหน้า เนื่องจากทำผิดหลักเกณฑ์ในการรับสลากไปจำหน่าย สำหรับผู้ซื้อสลากทุกท่านนะคะ ขอให้รักษาสิทธิ์ของตนเอง ไม่ซื้อสลากเกินราคา แปดสิบ บาทค่ะ
และหมายเลขศูนย์ เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกลูกยางหมายเลขค่ะประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า และหลักที่หก เข้าใส่ในภาชนะทรงกลม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกัน เพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง เงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่ห้า ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยก
สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยนะครับ
เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
รุ่นไปน้ำกันเนาะครับ เอฟ ซี
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขหน้าสามตัว
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้า เจ็ด หนึ่ง
อ้าว
ห้า เจ็ด หนึ่ง ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
มันมันครับมันมัน
ห้า เจ็ด หนึ่ง ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่ห้า ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก ห้า
ห้าศูนย์
ศูนย์เก้า
เก้า
ห้า
ห้าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกห้า
เฮงเฮงรวยรวยครับห้าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง เงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาท จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด เก้า สี่ ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเจ็ด เก้า สี่ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่หลักที่หก ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สาม สอง เก้า สาม สอง เก้า ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสาม สอง เก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะหนึ่งครั้งเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะหลักหน่วยคือ นางอติพรประทีปมงคลค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัท Success Entertainment จำกัด และหลักสิบคือ นายอลงกรณ์นาคประเสริฐอัยการจังหวัดคดีศาลแขวงนนทบุรีค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มันหมานครับมันหมาน เฮงเฮงรวยรวยครับ มาแล้วมาแล้ว สองตัวล่าง มาแล้ว
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
รวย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 
เลขที่ออก
เจ็ดแปดโอ้ย
เจ็ด แปด
เจ็ดแปดว่ะ
เจ็ด แปด ฟังอีกครั้งนะคะ
โอ้ยเจ็ดแปด
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
รวยรวยรวยมันมัน
เลขที่ออกเจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับ เอฟ ซี โอ้ยหันเก่าเจ็ดเก่านิดเดียว
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งนะคะเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักค่ะตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
ออกเจ็ดแปดว่ะ เอ้ย เจ็ดแปดเนี่ยเอ้ยมีเจ็ดเก้า โชคหมานครับ เอฟ ซี โชคหมาน เฮงเฮงรวยรวย
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะ ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
ลุ้นเอาสามตัวนะครับเอฟซี เนาะ ลุ้นเอาสามตัวครับงวดนี้
ซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
จับดีๆเด้อพ่อใหญ่เด้อจับดีๆ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ค่ะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมา ครั้งละหนึ่งหลักนะคะ ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง แล้วนำลูกบอลที่ได้นะคะ ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการนะคะ เสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วค่ะ ได้หมายเลขสี่ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะ นางอธิพรประทีปมงคลค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Success Entertainment จำกัด จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขห้านะคะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบค่ะ นางสาวภูชิชาดาตราสินธนากิจ นักวิชาการนโยบายและแผนปฏิบัติการระดับกลาง สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสาม กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะ นายอลงกรณ์นาคประเสริฐค่ะ อัยการจังหวัดคดีศาลแขวงนนทบุรี จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสอง กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น ผู้แทนกระทรวงการคลัง นางสาวกัลยาณีวรบุตรค่ะ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขหนึ่ง กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนนะคะ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน นายพุทธศักดิ์กลัดอ่ำนะคะ ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานกลาง จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ และหมายเลขสุดท้ายนะคะ ได้หมายเลขหกค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะ ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พันตำรวจเอกธีรวุฒิกิจนคร รองผู้บังคับการกองแผนงานความมั่นคง สำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจ จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านนะคะ เสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก
ชึบ
เก้าเก้าเจ็ด
สอง
หกสองหก เก้าเก้าเจ็ด หกสองหก ฟังอีกครั้งนะคะ
หกสองหก
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหกมีนาคม
โอ้ย
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หกสองหก
เลขที่ออก เก้าเก้าเจ็ด หกสองหก โดยที่รางวัลที่หนึ่งนะคะ มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
หกสองหก
เลขที่ถูกรางวัลคือ
สองหก
เก้าเก้าเจ็ด หกสองห้า เก้าเก้าเจ็ด หกสองห้า
เรียบร้อยบ่บาด
และเก้าเก้าเจ็ด หกสองเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด หกสองเจ็ด
คุณผู้ชมฮะการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมที่ตรวจสอบพร้อมกับหน้าจอไทยรัฐทีวีและถูกรางวัลด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ตรวจสอบสลากกินแบ่งของท่านนะครับก็สามารถตรวจสอบได้ทุกช่องทางของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทราบกันสักหน่อยนะครับรางวัลที่สองกันก่อนนะครับซึ่งรางวัลที่สองมีการออกรางวัลด้วยกันห้าครั้งนะครับรางวัลที่สองครั้งที่หนึ่งได้แก่สี่ แปด ห้า หก สี่ สอง สี่ แปด ห้า หก สี่ สอง รางวัลที่สองครั้งที่สองได้แก่ หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง รางวัลที่สองออกครั้งที่สามนะครับได้แก่ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า สี่ รางวัลที่สองออกครั้งที่สี่ได้แก่ หนึ่ง ห้า แปด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า